ครับสวัสดีครับนี่เจอมาครับวันนี้หนุ่มสลังตัวเช็คซ่อม เครื่องซักผ้าฝาบนนะ TOSHIBA INVERTER นะครับมีปัญหา ขึ้น ED นะครับเนี่ยนะ เวลาจะปั่นหมาดนะครับ ดูเครื่องก่อนตัวนี้เครื่องใหญ่อยู่นะ12 กิโลนะ รุ่นก็AW-DC1300 WT นะครับ โตชิบะ อาการก็คือเดี๋ยวเปิดปิดกัน เปิด นี่มันเหมือนน้ำเข้าหรือเปล่า ปุ่มมันเป็นเหมือนขาวๆ ก็คือซักได้นะครับ รอแป๊บนึงครับช่างผ้าอยู่ โตชิบะ มองไม่เห็นทาง มืดมาก ปิดฝาให้สนิทกัน อ๋อต้องล็อกนะฝาต้องล็อก น้ำเข้าแล้วนะครับ ที่ไม่ล็อก กดหยุดนะครับ กดออฟ กดเปิด ตั้งสปินนะครับ5 นาที กดสตาร์ท เวลาขึ้น11 นาที จะเป็นบางจังหวะเลยนะเดี๋ยวก่อน
ครับเฮีย อ๋อ
มันจะขึ้นประมาณนี้นะเนี่ย
ครับ
ED นะครับ ตัวนี้มันไม่ล็อกแล้ว
เออเป็น มันเป็นไอ้นี่ตัวสุดท้าย
ปั่นหมาดไม่ได้นะครับซักได้ปั่นหมาดไม่ได้
อ๋อใช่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 อันนั้นปั๊มน้ำใช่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  เป็นไอ้นี่ปลั๊กเสียบ
เดี๋ยวปิดอีกที
ที่เฮียทำแล้วจะเป็นปลั๊กเสียบอะ
เปิด
ครับ
สปิน สตาร์ท เสียงมอเตอร์ดึงนะ ดึงแล้วก็ปล่อยประตูไม่ล็อก พอไม่ล็อกก็ สั่ง DE เลย
รอครับไม่ต้องรอผมนะครับ
โอเคครับนี่แกะฝาหลังนะครับ ดูนะมอเตอร์เป็นแบบไหนรู้เนี่ย โอเค เป็น direct นะครับ เนี่ยตัวมอเตอร์กับว่ามันดึงสุดหรือเปล่าครับ แบบนี้นะ มันจะมีมอเตอร์ดึง เปิดวาล์วน้ำทิ้งนี่นะ มอเตอร์เดนนี่นะครับ เดี๋ยว กดเปิด กด spin ก็กดสตาร์ท ต้องรีบดู มอเตอร์เขาดึงสุดหรือเปล่า ดึงยักแต่มอเตอร์ไม่หมุน ปล่อยแล้ว ดึงไม่สุดมอเตอร์หมุนไม่ได้นะ หมุนไม่ได้นะ ED ปิดใหม่ เปิดเดี๋ยวลองซักใหม่ที ตอนซักมอเตอร์หมุนได้นะ เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่ขึ้นเวลาอยู่เลยนะด้วย ตอนซักนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันต้องเปิดฝาขึ้นก่อน แล้ววางลงมา อ๋อถ้าฝา ตัดนี้ E21 นะครับ ต้องวางลงนะครับ เปิดแล้ววางลงถึงจะได้ ตัวถึงจะล็อก โอเคจะลองไอ้นี่อีกทีนะ กดหยุดอีกทีครับ กดออฟ กดเปิด กดสปินกดสตาร์ท เสียงน้ำเดินออก เตอร์หมุนไม่ได้ ตอนปั่นหมาดหมุนไม่ได้ ตอนช่างผ้าหมุนซ้ายหมุนขวาได้ 05เนี่ย ต้องเปิดแล้วปิดลงถึงจะทำงาน ไม่งั้นต้องรอแล้วนะ โอเคครับ น่าจะมีปัญหาที่ฮอนสวิตช์นะ ซักได้นะหมุนซ้ายหมุนขวา
คนผู้หญิงพูดเมื่อกี้ฮะ
กดหยุด
โดนผมไปทีนึงไง
กดออฟ
ผมบอกว่าผมแค่ไปดูเฉยเมื่อกี้ผมโทรไปบอกลูกน้องว่าวันนี้ผมไม่
สั่งเดินน้ำออกอีกที ต้องนอนเครื่องดูนะดูมอเตอร์ ฮอนสวิตช์ มอเตอร์เวลาปั่นหมุนไม่ได้นะซักได้ อาการตัดแล้วก็ประตูมันจะไม่ล็อกแล้วก็น้ำก็ยังเหลืออยู่นะ ปิดเปิดใหม่ให้น้ำหมดนะครับ โอเคตอนนี้ลองซักผ้าดูนะฮะ สายฮอนสวิตช์อยู่นี่เนี่ย ก็ไม่ขาดนะ ตรงนี้ไม่ขาด ที่แกะดูข้างบนเหมือนกลิ่นหนูตาย ตรงฝาก็ดูแล้ว ชมพูดำเหลือง เขียว เช็คเฟสมอเตอร์นะ จะมี horn switch อยู่นี่อยู่ด้านในนี่นะ ของรุ่นนี้ อย่างนี้ต้องแกะดู สายด้านบนนู่นนั่น ที่ด้านบนตรงนั้นก็ดูแล้วไม่ขาด เดี๋ยวไล่ดูทีข้างบน ต้องเช็คโอห์มดูทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต้องลอยวัดสายทีละเส้นดูนะครับเหลืองนี่นะ เหลืองดำ เขียว เทาโลดอ่ะ ตั้งวัดเช็คสายว่าขาดหรือไม่ขาดดูนะฮะทีละเส้น แกะสายดูตรงข้อต่อซ็อกเก็ตทั้งหมดนะครับ ไม่มีออกไซด์นะเพื่อเป็นออกไซด์ขาด โอเคไม่มีก็เดี๋ยวต้องนอน เครื่องซักผ้าลงแล้วก็วัดตรง แจ็คตรงวิ่งไปตรงมอเตอร์เลยนะตรง horn switch ข้างล่างเลย แรกเช็คเรื่องสายก่อนนะเผื่อสายขาดเฉยๆ โอเคครับเดี๋ยวก็เตรียมมิเตอร์ตั้งเบราว์เซอร์นะที่มีเสียงปิ๊บๆเดี๋ยววัดกับลูกค้า ตามสีอ่ะ เดี๋ยวทีละเส้น ให้มิเตอร์ดูฟังสีเอาดูสีเอา เอา จิ้มสีชมพูกันได้ครับ
ชมพูนะฮะ
ครับ จิ้มยังครับ
ยังครับ
โดนไหมจิ้มให้โดนโลหะนะครับ จิ้มยังฮะ โอเคมีดังปี๊บมาไม่ขาด ต่อไปเขียวครับ เขียวก็ดัง ดำครับ สีดำยังครับ
จิ้มแล้วครับ
โอเคไม่ขาด ต่อไปสีเหลืองครับ โอเคสีเหลืองก็ไม่ขาดครับ ฮอนสวิตช์ไม่ขาดสักสีเลย โอเคนี่ต้องแกะดูตรง ด้านในตรงฮอนสวิตช์ตรงนี้ละหน้าตาเป็นยังไงครับ ต้องรื้อถึงด้านในแล้วครับ สายไม่ขาดนะครับ ตัวนี้น่าจะตัวชุดฮอนสวิตช์น่าจะมีปัญหานะครับ เคาะไม่ออกติดกาวด้วย เนาะ เสียบไม่เข้าอีก จากการดูน่าจะ เหมือนเคยถอดเปลี่ยนมามอเตอร์มานะครับดำๆแล้วก็นี่ อัดกาวกันคลายมา ต้องเอาบล็อกมายิงออก ต้องกระแทกแรงๆอ่ะ โอเคครับยังไงก็ต้องหาอะไรด้วยก่อนนะครับ
เออมันยังขึ้นอยู่ใช่ไหม
มอเตอร์ อ๋อขึ้นอยู่แล้วครับ
ขึ้นอยู่แล้วตัวนั้นมันต้องเปลี่ยนนะ
นะครับตัวนี้ก็ เวลาเสียก็อย่างที่ว่าแหละตัวนี้ เวลาซักก็เป็นอยู่นะครับ
ใช่ ซักทั้งปันน่ะ
เวลาจะซักก็กดสตาร์ทนี่ก่อน
มันไม่ได้เป็นแต่ของมัน
มันไม่ได้เป็นแค่ปั่นหมาดอย่างเดียว
เดี๋ยว
เวลาซักก็เป็น
ไปคลิปให้ดูเสียงแทรกเข้ามา
จะขึ้น
อยากลง YouTube ก่อน
<laughs> อะไรเสียงไม่ใครจำได้
มีเคยดูคลิปเสียงลูกค้าแทรกเข้ามา
<laughs> เข้าหมดอ่ะ
เสียงเข้ามา
ก็จะขึ้นนี้ฮะก็เปิดขึ้นแล้วก็ตามหลังมันจะไม่เป็นนะครับนี่น่าจะมีปัญหาอยู่ น้ำมันเลยเข้าลูกค้าบอกเขย่าเขย่าเอาแล้วก่อนหน้านี้ <laughs> จริงๆไม่ใช่ประตูมันไม่ล็อก โอเค โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ฮะยังไงช่วยติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับรับชมงาน หวังว่าช่างแม่จะช่วยท่านได้นะครับ บางอาการไม่มีอะไรก็ติดต่อไปครับ